อีกหนึ่งคนที่มีความสดใสร่าเริงจะเป็นใครเป็นไม่ได้นะคะ ก็คือน้องมาร์คคริสค่ะ ทั้งเสียงดีมีทักษะการเต้นแล้วก็ยังเรียนดีอีกด้วยค่ะ ทุกคนไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าพี่หมอไอซ์ทำคลิปเกี่ยวกับน้องๆวงบัสเป็นคลิปที่ 11 แล้ว ซึ่งวันนี้ค่ะมีน้อง request ขอน้องมาร์คคริสมาค่ะ วันนี้จัดให้ค่ะ วันนี้นะคะเลยมาพูดถึงโครงสร้างใบหน้าของน้องมาร์คคริสกัน สัดส่วนใบหน้าเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนเนอะมีบนกลางล่าง สังเกตว่าบริเวณ lower third นะคะ หรือว่าบริเวณแนวคางจะมีความยาวมากกว่าส่วนอื่นๆ น้องมาร์คคริสจะมีสัดส่วนความกว้างของใบหน้า จะเห็นโหนกแก้มแล้วก็แนวกรามชัดเจนค่ะ ดวงตาจะมีความเรียว มีชั้นตาเล็กๆ แล้วก็สังเกตเห็น dolly eyes ค่ะ ตรงจมูกจะเป็นสันนะคะ มี slope มีปีกจมูกค่ะ ริมฝีปากก็จะมีขอบปากไม่ได้ชัดมาก สังเกตว่าเวลายิ้มนะคะ ตรงมุมปากนะมีการยกขึ้นค่ะ โดยรวมนะคะออกมาน่ารักนะคะแล้วหน้าตาเนี่ยเข้ากับบุคลิกน้องมากๆค่ะ คลิปหน้าอยากให้พูดถึงใครยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอไอซ์ด้วยนะคะ